สวัสดีครับก็มาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเซฟไฟล์ Word นะครับ ไปเป็น PDF ทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะ ต้องการอยากจะ เอาไฟล์ Word ที่ตัวเองมีนะครับไป ไปทำเป็นไฟล์ PDF เนี่ยทำยังไงนะครับ ตัวอย่างผมจะใช้โปรแกรม Word สองพันสิบเก้า นะครับในการ ทำให้เป็นไฟล์ PDF นะครับก็ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านไปเปิดไฟล์ ของท่านขึ้นมาก่อนนะครับ ผมเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ทีนี้วิธีการทำ Word ให้เป็น PDF นะครับก็มาตรงที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นบันทึกเป็นนะครับ บันทึกเป็นเสร็จปุ๊บท่านก็ไปเลือกตำแหน่งนะครับว่าท่านต้องการที่จะเซฟไว้ตรงไหนนะครับ ผมจะเซฟไว้ตรงเดสก์ท็อปก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็มาตรงเดสก์ท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เวลาเซฟนะครับก็ให้ท่านมาเลือกตัวนี้นะครับ บันทึกเป็นชนิด ก็คลิกตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ไปเลื่อนหานะครับตรงคำว่า PDF นะครับ คลิกเป็น PDF นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกไปเลยนะครับบันทึกไปเลยนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับก็จะถูกบันทึกเป็นไฟล์ PDF นะครับในในเอกสาร ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ผมเซฟไว้ตรงเดสก์ท็อปนะครับ ไฟล์เยอะนะครับ คลิกดูนะครับ มันก็จะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งเกิดขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ PDF นะครับ ตัวนี้นะครับแบบรายงานผลการปฏิบัติงานของอสมตัวนี้นะครับก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการเซฟไฟล์นะครับ Word นะครับให้เป็น PDF ทำยังไงนะครับ ก็ ทำเหมือนที่เล่ามานะครับก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ